บ้านเดี่ยวหลังใหญ่เนื้อที่ 125 ตารางวา ขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ฟังไม่ผิดนะคะ หลังนี้ 125 ตารางวา เป็นบ้านสวยที่ตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ แล้วก็สามารถจอดรถในบ้านได้ถึง 4 คันเลยนะคะ ด้านข้างยังมีมุมสนามหญ้าสำหรับตกแต่งจัดสวนมุมน้ำตกได้ด้วย โรงจอดรถเราก็ต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนเปิดเข้ามาภายในห้องโถงนะคะ กว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วตกแต่งพื้นฝ้าไฟนะคะ ไฟก็เป็นไฟลมให้เรียบร้อย มีชั้นวางทีวีนะคะ มีชุดโซฟาไว้ให้พร้อมเลยค่ะ หลังนี้นะคะ ชั้นล่างจะเป็น 1 ห้องโถง 1 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องครัว ส่วนห้องเมื่อกี้นี้ใครจะทำเป็นห้องนอนเพิ่มอีกเป็นห้องหนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะแยกส่วนออกเป็นมุมสำหรับ มุมดูทีวีอีกมุมหนึ่งก็ได้เลย มีห้องน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ ใครที่มีผู้สูงอายุนะคะ ไม่อยากขึ้นชั้น2ก็มีห้องนอนไว้ให้แล้วนะคะ เปิดหน้าต่างไปก็เป็นชมสนามหญ้าของเราได้เลย กลับมาที่ห้องโถงกว้างๆของเรานะคะ เรามีชุดโต๊ะทานอาหารไว้ให้พร้อมค่ะ แล้วก็มุมนี้จะเป็นในเรื่องของเคาน์เตอร์ครัวนะคะ เป็นมุมห้องครัว แล้วก็มีบาร์ตรงกลางไว้ให้พร้อมเลย ทางนี้ชื่อโครงการหมู่บ้านนันท์นลินปาร์คโฮมนะคะ อยู่ถนนคู้คลองสิบซอย2เป็นบ้านเดี่ยวสวยๆที่ตกแต่งให้ใหม่พร้อมอยู่ และที่สำคัญเนื้อที่ 125 ตารางวา เราปูกระเบื้องนะคะ เดินได้รอบบ้านได้เลยนะคะ มีปั๊มน้ำแทงน้ำเตาแก๊สที่ดูดควัน แล้วก็ชุดโซฟาแถมให้พร้อม ส่วนชั้น2ของเรานะคะ ก็จะเป็น 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้พร้อมนะคะ ทำเลของหมู่บ้านนันท์นลินปาร์คโฮมนะคะ เราจะเข้ามาจาก ถนนมิตรไมตรีก็ได้นะคะ หรือจะมาจากเส้นหนองจอกก็ได้ ตรงมาทางแยกลำหิน แล้วเข้าเส้นถนนคู้คลองสิบเลยจะอยู่ซอย2ค่ะ จากปากทางเข้ามาถึงตัวบ้านก็ประมาณ 400-500 เมตรนะคะ เข้ามาไม่ลึกมาก เป็นซอยแรกเลยนะคะ ห้องนอนใหญ่เรามีเป็นแบบกระจกกั้นทำเป็นตู้บิวอินเสื้อผ้าไว้ให้พร้อมเลยค่ะ ใครที่อยู่ทำเลหนองจอกแล้วอยากได้บ้านแบบกว้างๆใหญ่ๆมีพื้นที่นะคะ ฝนแนะนำหลังนี้เลยค่ะหมู่บ้านนันนรินปาร์คโฮมค่ะ ถนนคู้คลอง10ซอย2หนองจอก ชั้น2ต้องบอกว่าเรามี เทอเรสนะคะ แบบว่ากว้างๆแบบนี้เลยนั่งรับลมได้เลยนะคะ เพิ่มเก้าอี้สนามตรงนี้นั่งเล่นได้เลยนะคะ นอนดูดาวก็ยังได้เลยแบบเทอเรสกว้างใหญ่มาก ใครกำลังมองหาบ้านเส้นหนองจอกและต้องการบ้านที่มีเนื้อที่ถึง 125 ตารางวา ฝนฝากหมู่บ้านนันนลินปาร์คโฮมไว้ด้วยค่ะ สนใจสามารถนัดชมบ้านกับฝนได้ทุกวันเลยค่ะ